เป็นไรเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกันมาอีกครั้งวันนี้ครับเรามาอยู่เกมที่มีชื่อเกมว่า Carrion นะฮะเรานั้นจะได้รับบทเป็น ตัวอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันแบบว่าอาจจะหลุดออกมาจากห้องทดลองคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่ามันถึงเวลาการแก้แค้นกับพวกมนุษย์ที่โง่เขลาแล้วเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะไปกันเลยเดี๋ยวนะ ลิ้นนี่มันคือมันหันตามเมาส์เรานี่หว่าเฮ้ยคือมันพยายามจะกินเมาส์เราไม่เอาเลยอย่าเสียเวลาดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะไปกันเลย เสียงอะไร เนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมมันมืดอย่างนี้นะ ข้ามองเห็น ข้าเริ่มมองเห็นแล้ว กลิ่นของอากาศ ก็ได้กินข้าได้กินอย่างอู้สว่างวาบไอพวกเสื้อเหลืองนั่นมันใครเนี่ยฮะ ได้ยินเสียงความหวาดกลัวเฮ้ย อย่าให้ออกไปได้นะไหนดูซิทำอะไรได้บ้างฮะ กดชิปเอ้ยจะหนีไปไหน อยู่ด้วยกันก่อนเฮ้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 กด อู้คำราม จะไปไหน คือ อย่านะอย่าให้หลุดกระจกไปได้นะเอาล่ะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยคลิกค้างไว้แล้วก็ลากไปลากมาเพื่อทำการจะไปไหน ท่าทางจะไม่ได้ไปจากตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะอุ้ยจะว่าไปมัน เหมือนเลือดเรามันไหลลงเฮ้ยอย่าให้จับได้นะอุ้ยทางขวาไปได้ไปดีกว่า อยู่ตรงนี้นานก็ไม่ได้อุ้ย สวัสดี พวกแกจับข้ามาทดลองอย่างงั้นเหรอแกคิดว่าแกจะหนีรอดไปได้หรือยังไง อุ้ยนู่นมีข้างล่างด้วยนะอาจจะเป็นพนักงานต่างๆเอาละพวกแก คือตะโกนไปเพื่ออะไรอ่ะคือเป็นเหมือนการขับไล่พวกมันหรือเปล่าผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะมันอาจจะกลัวเฮ้ยนี่ทางนี้วับ ไม่กลัวหน่อยเหรออ๋อกลัวแล้วกลัวแล้วแหมความรู้สึกช้าจริงเชียว เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีเสียงแจ้งเตือนมุดน้ำก่อนมุดน้ำก่อนเฮ้ยอะไรมันจะมายิงเราเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยข้างล่างลงไปได้ไปดีกว่า เพื่อความปลอดภัยเราต้องหนีก่อนเราไม่รู้ว่าศัตรูของเรานั้นมีอะไรบ้างไหนดูซิมีอะไรบ้างเนี่ยฮะเขาบอกว่าเรากดคลิกขวาเพื่อจับ แล้วก็คลิกซ้ายไม่ใช่คลิกขวาเพื่อจับแล้วก็ทำการกระชากนี่เหรอลูกกรงนี่เหรอปึ๊ก <laughs> ไม่มีประตูที่ไหนสามารถหยุดข้าได้เฮ้ยข้างบนนี้ขึ้นไปได้ไหมอะ นี่ตรงเนี้ย ไม่น่ามีอะไรนะเอาเป็นว่าลงไปดีกว่า <laughs> ความหวาดกลัวกำลังคืบคลานก็มาหาพวกแกเจ้าพวกมนุษย์เฮ้ยเจอคนนั่งขี้อยู่อย่างนั้นเลย เขาบอกว่าจับมนุษย์ด้วยการคลิกขวาแล้วก็ลากมันยังไงวะ โอ้โห กินซากหายไปเลยคุณผู้ชมฮะแล้วนี่เปิดประตูไงอะอ๋อเปิดประตูแบบประตูปกติเลย โอเคนี่คือห้องส้วมสินะโชคร้ายหน่อยนะที่มาโดนข้ากินตอนกำลังขี้อยู่จะว่าไปเมื่อกี้ก็ฝาดลิ้นเหมือนได้รสขี้มานิดนึงเอาละนี่ต้องเปิดอันนี้จับ จับโดนประตู ไม่เอาอันนี้ ปิดนี่ไปก่อนเกะกะ เฮ้ย <laughs> แกไม่รอดแน่อุ้ยจะว่าไป เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยข้าอย่าไปกินพวกนักวิทยาศาสตร์ที่มันจับเราเข้ามา นี่น่าจะไปไม่ได้แต่เหมือนว่าเรานั้นตรงนี้มันเหมือนมีสวิตช์ เราอาจจะต้องไปจัดการมันนะ แต่ไปทางนี้ก่อน อุ๊ย อะไรอะเมื่อกี้ เหมือนเห็นอะไรแวบๆทางด้านขวานะ เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆทางด้านขวา แต่เราน่าจะต้องเปิดประตูนี้ออกไปอุ๊ยเอา ไม่ใช่ ไปทางนี้ แล้วประตูหายไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยมนุษย์ละมนุษย์ละงับงับงับเมื่อกี้ข้าเห็นหลายคนเลยใครปิดประตูวะฮะแกจะหนีไปไหน รับขอกินหน่อยอุ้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 ย ไปให้หมดแกมานี่มานี่อุ้ยคือเราเนี่ยสามารถ ตัวขาดครึ่งตัวขาดครึ่งโหดเหี้ยมอำมหิตสุดๆเฮ้ย สังเกตว่าตัวเราใหญ่ขึ้นไหม นี่เขาบอกว่าถ้าสมมติเราเนี่ยกินมนุษย์เป็นอาหารนะร่างกายของเราก็จะใหญ่ยิ่งขึ้นเราก็จะพัฒนาเฮ้ยเสียงอะไรอะ แต่อย่างนี้ดีกว่า สายพันธุ์ของเราเนี่ยก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอะนะ เอาเปิดประตูเปิดทำไมวะเนี่ยอ๋อตรงนี้เอาไว้แอบลอบเข้ามาเปิดให้หมดเลยเราจะได้พุ่งไปได้นี่ประตูเหรอ อ๋อเข้าไปได้ขึ้นไปดูด้านบนก่อนตรงนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม และปิดประตูไว้ทำไมเนี่ยพวกแกก็หนีข้าไม่ได้ยังไงล่ะเอาล่ะไปกัน แวบ เฮ้ย นี่มันมีให้โยก อ๋อ มันคือการเปิดประตูตรงนี้นี่เองเอาล่ะบอกเลยว่าหายนะบังเกิดกับพวกแกแล้ว จะว่าไปนี่เราเป็นแบบสิ่งมีชีวิตอะไรที่แบบมีสติปัญญาที่สูงค่ามากเลยอุ๊ยด้านนอกว่ะ แสงสว่าง โอ้ ไปค่อยๆอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อยากรู้จังเลยอ่ะ อะไรอ่ะ Biomass and Save โอ้ พื้นที่ในการเซฟของเรา แล้วก็ คือเปิดจุด save เหรอ หรือว่าเป็นการกลายพันธุ์ไม่รู้แฮะแต่เหมือนว่าเราเนี่ยจะยึดพื้นที่ตรงนี้เป็นของเราได้นะ แต่แล้วเราจะไปไหนเอ้ยเข้าตรงนี้เหรอ ลองเข้าดูแล้วกันเอาละที่นี่คือ Frontier Wasteland มันคืออะไรกันล่ะเนี่ยฮะ ไปไหนกัน ไปไหนกันเนี่ย มันคือที่ไหน ลงไปข้างล่างเหรอ อุ้ย อะไรกันเฮ้ยเมื่อกี้ยังสำรวจด้านบนไม่หมดเลยเอ้าไปไม่ได้แล้ว เฮ้ยให้ตายสิทีหลังเนี่ยต้องสำรวจให้หมดก่อน เฮ้ยข้างล่างอะไรอ่ะ ตรงนี้น่าลงไปแต่ขึ้นไปดูก่อนฮะ ฮึบ โอ้ตรงนี้ โอ้ เจอมนุษย์แล้ว แต่เรานั้นยังไม่ไปเพราะว่าตรงนี้มันมีอะไรให้เราโยกก็ไม่รู้โยกก่อน อ๋อด้านล่างโอเคเดี๋ยวข้าขึ้นไปจัดการเจ้าพวกข้างบนก่อนแล้วกันโอ้ตรงนี้ก็ยังไปไม่ได้มันปิดไว้ หรือว่าเมื่อกี้มันเปิด ลองอีกทีอุ๊ยชนไฟดับเลย เอาเปิดนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ ให้ตายเซ่งงไปหมดเลย ว้าว เอาละเหมือนว่าเราจะมาจากทางขวา นี่มาลงด้านล่างตรงนี้ อะไรกันเนี่ย ระวังระวัง เขาบอกให้เราเนี่ยระวังด้วยนะพื้นที่ตรงนี้มุดไปตรงนี้ยังไงอ่ะ ปึ๊บอุ๊ยหนวดเรา ยวบลงมาได้ด้วยนะ ลงไปไม่ได้ไปซ้ายก่อนละกัน เอาละอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย ที่นี่คือที่อุ๊ยนั่นศพปะน่ะ ไม่ใช่เหรอเครื่องยนต์เหรอไม่มองเป็นศพไปหมดเลยหรือว่าเราหิวกันนะอะไรอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วยึดครองพื้นที่ตรงนี้แล้ว และที่นี่ก็ตกเป็นของข้าอีกครั้งหนึ่ง เอาละ Military Junkyard นะที่ทิ้งขยะอย่างนั้นเหรอ อุ๊ยออกมาอะไรอ่ะ โยกไว้ก่อน มีอะไรให้เราไปได้เราไปก่อนเราต้องลงไปข้างล่างนี่แล้วก็กระชากนี่ออกมา แล้วก็ไปกันต่อ นะ มันถือปืนคุณผู้ชม เปิดประตูเลยแกรอเลยถือปืนอย่างนั้นเหรออุ้ย มันรู้ตัว ตะโกนขู่มันสักหน่อยไหม เฮ้ย เฮ้ยมันมีเสียงแบบ สะท้อนมาซ้ายขวา อย่าบอกนะว่า มีแบบสิ่งมีชีวิตแบบเราเยอะแต่เลือดเรามันไหลลงไปไอ้นี่มันจะรู้ตัวไหมเนี่ย มาเดี๋ยวมา เฮ้ย เอาลงไปไม่ได้ปะโท ให้ตายสิเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบแล้วนะ เอาล่ะไปไปไป อุ้ย อ้ายจะยิงข้าอย่างนั้นเหรออุ้ยหายไปครึ่งตัว อุ้ยคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าถ้าเป็นมนุษย์ที่แบบเหลือรอดในพื้นที่แห่งนี้นะและได้ยินเสียงคำรามเนี่ย จะต้องสยองมากแน่ๆ เอาละอะไรอ่ะโอ้ save อีกแล้ว อุ้ย พอ save เหมือนแบบเราเบ่งพลังออกไปอ่ะกระจายออกไปอ่ะแล้วพื้นที่พวกนี้มันกลายเป็นของเรา นี่ตรงนี้มันพังไปเลยเห็นไหม อุ้ยเอาแล้วอุ้ยอะไรพังวะล่ะขอโทษอ้าวอุ้ยไอ้นี่ไม่รู้ไอ้นี่ไม่รู้ ไอ้นี่ไม่รู้เปิดประตูสิครับ เอาเลยเลย อิ่ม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  เอานี่มาใหม่เอามาโยนได้ไหม โยนทลายกำแพงได้ไหม หรือว่าเราต้องพังด้วยเอง ไปไหนละ โยน โยน ไม่ได้ฮะตรงนี้มันกั้นไว้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรแต่เราต้องลงไปข้างล่าง เปิดกรงก่อนไปเลย อันนี้เป็นทางที่ขึ้นมาแสดงว่าเราเนี่ยลงไปไม่ได้เฮ้ย รู้ตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ เกือบอุ้ยอุ้ย จะว่าเป็นหนวดเรามีกี่เส้นวะเนี่ยฮะเราจับพร้อมกัน2คนเลยอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้เฮ้ยตรงนี้เหมือน ที่เราพยายามลงมาป่ะไม่ใช่นี่หว่าคนละที่กัน แล้วเราจะไปตรงนั้นยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง เสร็จข้าละ ข้าอยากจะไหลลงไป ข้ากำลังปล่อยหนวดของข้ากำลังไหล กำลังไหลจะว่าไปมันก็เหมือนจะถึงนะแต่มันก็ไปไม่ถึงนิดเดียวนิดเดียว วิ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  ถึงไหมเหมือนว่ามันจะไปได้ไม่ถึงแฮะ ผมว่าเราอาจจะต้องไปที่อื่นก่อนนะ เราน่าจะลงไปตรงนี้ได้ แงบไปแล้ว <laughs> เลือดหยดติ๋งติ๋งว้า เปิดโชว์อะไรอย่าไปกลัวไอ้มนุษย์พวกนี้มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเว้ยอุ้ย ขอกินหน่อย เงียบแล้วเงียบแล้วเงียบกริบเลย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่คืออะไร รู้สึกถึงความอันตรายแต่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรา อาจจะต้องไปตรงนี้อย่างนั้นเหรอถ้าอยากไปต้องทำไงอุ้ยโหหนวดเราไปถึงนะ เราต้องเอาอันนี้ให้ได้เราต้องหาอะไรมาพังมันอย่างนั้นเหรอ ถ้าสมมติเราหยิบพวกเหล็กพวกอะไรแถวนี้ได้ไหม เนี่ยหยิบเหล็กมาด้วย นี่ไง เอาละแตกซะแตกแตกระเบิดบึ้ม เข้าไปเข้าไป วบอะไรเนี่ย DNA ใหม่
Arachnotisis
เอาแล้วเขาบอกให้เรากด E เพื่อยิงเดี๋ยวนะ Cobweb
ใยแมงมุมเพื่อเป็นกับดัก
อ๋อนี่ไง เห็นอะไรไหมเมื่อกี้คุณผู้ชมฮะเหมือนเรายิงอะไรไปลูกไปจู้จู้ออกไปอ่ะ บ้านะมันเป็นอาวุธใหม่ของเราอย่างนั้นเหรอขอยิงอีกทีได้ไหม เป็นเหมือนใยแมงมุมเลยฮะ นี่เหมือนเรากลับมาที่เดิมนี่ข้าเห็นรอยเลือดของเราอ่ะอ๋อแสดงว่าตรงนี้เนี่ยคือพื้นที่ที่เรานั้นจะต้องไปต่อเว้ย เอาละ ยิงจิ้ว นี่แหละสีที่ข้าต้องการละข้าจะได้ไปต่อสักที คือเป้าหมายของเราเนี่ยอุ้ยนู่นเอาไงดีคุณผู้ชมฮะเขาบอกยิง อุ้ย มันนี่อู้ จับแล้วดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาแล้วอย่าร้องบอกว่าอย่าร้องไง ขึ้นมาขึ้นมาเซ่ <laughs> คุณผู้ชมฮะมันไม่ยอมขึ้นมามันไม่ยอมขึ้นมาข้าจะปล่อยแกไปก่อนก็แล้วกันนะ ตายไหมน่ะตายเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยมากินไอ้นี่ไม่รู้ตัว อุ้ยอุ้ยมีคนยิง ข้าจะปล่อยไปก่อน อุ้ยเป็นไงล่ะได้รับรู้ถึงความหวาดกลัวหรือยังล่ะ เอาแล้วอุ้ยถึงตัวถึงเนื้อถึงตัว ไม่มีทางรอดบอกเลยเอาละเอานี่มากินดิเอ้ย ผมยังได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่เว้ยชนหลอดไฟชนหลอดไฟ ผมว่ามันต้องมีพวกเราอีกแบบหลายตัวเป็นสิ่งมีชีวิตทดลองอ่ะที่แบบว่ามากมายมหาศาลแน่ๆ ไปต่อ ขึ้นด้านบน ลงด้านล่างเนี่ยตรงนี้เราต้องพังมันไงเอ้ยเดี๋ยวนะ เรามีพลังใหม่แล้วนี่หว่าใช่ไหม ยิงยิงยิงอุ้ยมันยิงได้รัวขนาดนี้เลยเหรอโกงมากเลยนะ แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้อะเนี่ยข้างล่างเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องมีพลังอื่นก่อนเพื่อที่จะจัดการมันแบบพลังทำลายล้างอะไรแบบเนี้ย แต่นี่ขึ้นไปไม่ได้แล้วลงกลับมา ยิงจิ้ว ไม่ได้ช่วยอะไรข้าเลย ข้าต้องไปทางนี้สินะ ชุบอุ้ย แบบหันมาปุ๊บโดนยิงปั๊บเลยแล้วก็เรียบร้อยตายอย่างเขียดเอาละเปิดนี่ ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเข้ารูเซฟตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่เรื่องยากอุ๊ยอะไรอ่ะ อ้าวประตูเปิดแล้วนะน้องๆเตรียมตัวตายได้เลยเอาล่ะปิดไฟด้วยหงุดหงิดแสงสว่างข้าไม่ชอบ แต่ข้าก็อยากออกไปข้างนอกเหมือนกันนะกลับมากินตรงนี้ก่อนดีกว่าได้ยินเสียงอันนั้นน่ร้องเรียกอย่างนั้นเหรอสวัสดีจ้า ออบวับวับกรอบกราบกรอบกราบแม่อิ่มไม่พลีมันลงไปข้างล่างกระตกอุ้ยอะไรอ่ะ ตะโกน เหมือนว่ามันตะโกนเพื่อ อ๋อเพื่อหาสถานที่เหรอ อ๋อนี่ไอ้พวกนี้มันจะแบบส่งสัญญาณกลับหาเรามาเว้ย ถ้าสมมติเราแบบอยากจะรู้ว่ามันจะมีจุดไหนอะไรรองรับเราอยู่ต้อง คอยส่งสัญญาณบอกมัน เอาละโอ้ต้องเอา3อันเพื่อให้เปิดรูตรงเมื่อกี้แน่ๆเลยแน่ๆเลยผมมั่นใจเลย อะไรไหนลองตะโกนใหม่สิ ข้างล่างข้างล่าง อะไรเนี่ย Hazard Waste Landfill เหมือนจะไปไม่ได้นะ เรายังผ่านตรงนี้ไปไม่ได้อะ เราน่าต้องกลับขึ้นไปด้านบนตรงเมื่อกี้ ที่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจ ไปข้างบนนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ที่เราเปิดทางขึ้นไป สวัสดีจ้านี่ตรงนี้เราเหมือนว่าต้องเก็บให้ครบ3อันนะเมื่อกี้ใช่ป่ะเราถึงจะไปได้ เอ๊ะคุ้นๆไหมเนี่ย เหมือนกลับมาที่เดิมเลยอ่ะ ไม่นี่มันที่เดิมนะหรือว่าเราลากไอ้นี่ไปกระแทกไอ้นี่ได้ไม่ได้ไม่พัง นี่มันที่เดิมชัดๆเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราต้องหาทางไปทางอื่นตรงนี้ตะโกนสิ ตรงนี้เราครบหมดแล้ว เราไปทางนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่มีทางไปต่อแฮะ เอ๊ะนี่คืออะไรเนี่ยไปไม่ได้อะ ผมว่าเราต้องไปด้านล่างตรงนั้นแหละ ใช่เราต้องไปทางนั้นมันไม่มีทางอื่นที่เราจะไปได้แล้ว แล้วก็ลงมาตรงนี้ตรงนี้เข้าไปเนี่ยเราต้องหาทางพังตรงนี้ให้ได้ฮะ ถ้าเราพังได้แล้วก็นะ เราก็จะสามารถไปจากที่นี่ได้ และลงมาตรงนี้ก็ไปต่อไม่ได้ เราต้องทำยังไงดีอะนี่ไงยิงตะโกนสิ ไม่มีหนทางให้เราไปแฮะ ลองย้อนกลับไปดูผมว่ามันจะต้องมีสักทางหนึ่งอะที่ทำให้เราสามารถไปได้เสียงอะไรอะอ๋อเสียงโซ่ลงทางนี้ ลงมาแล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยยัง ไอ้นี่แน่อุ้ยอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยฮะข้าพลาดตรงนี้ไปได้ยังไงเนี่ยฮะ เอาละ ผมว่านะสิ่งที่เราต้องการไว้คืออุ้ยอ้าว เปิดแล้วเปิดแล้วเอาละเอ้ยด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ อ๋อตรงนี้ที่เรามาเรามองข้ามไปได้ยังไงวะเนี่ยฮะแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเอาแล้วเราจะกลับไปตรงนี้ ข้าต้องกลับไปทางไหนล่ะเนี่ยฮะน่าจะไปทางนี้แล้วก็ขึ้นไปด้านบนตรงนี้ นี่ไปทางนี้ แล้วก็กลับมานี่อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ เอาละตรงยาวไปแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้และเราก็จะถึงพื้นที่ที่เรานั้นได้ทำการปลดล็อกมันเมื่อกี้เอาละเข้าไป ทำลายมัน มาถึงก็จมน้ำเลยเอาล่ะไหนดูสิสิ่งที่เราสามารถไปได้มีอะไรบ้างเนี่ยฮะไปไหนไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรออะไรอ่ะ เข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็เด้งกลับมาตรงนี้นี่ก็คือกลับไปที่เดิม อุ้ย ไปที่เดิมอย่างนั้นเหรอ ผมว่าไม่น่าใช่ลองตะโกนหน่อยสิ ไม่แถวนี้เรามาหมดแล้วจะว่าไปผมคิดไปเองป่ะว่าตัวมันเล็กลงอ่ะ เออเว้ยเฮ้ยหรือว่าไปทางนี้ เฮ้ย มันเหมือนจะไปได้เลยนะมันยิงอะไรไปได้ไม่รู้แฮะ ข้าต้องไปไหนกันล่ะเนี่ยฮะโอ้เจอแล้วโอ้โห นี่จะเป็นงูฉกตายแล้วมั้งเนี่ยฮะ เอาล่ะเราผ่านมาได้ มองไม่เห็นมันซ่อนอยู่ด้านบน อุ้ย เอาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยเข้าไปได้เหรอ ดูรอบๆก่อนแล้วกัน ฮึบ อู้ไปไหนไม่ได้แล้วฮะเหมือนว่าต้องเข้าไปตรงนี้อ่ะ มุดเข้าไป อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่ามันจะฆ่าเราล่ะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ เราคือมนุษย์อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เราคือเจ้านี่ฮะ แล้วไงต่อ เรากำลังจะไปที่ไหน ตรวจเช็คสิ เอาล่ะตรวจเช็คเรียบร้อยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะกับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เอาล่ะตามมา เดินตามมาวิ่งได้ด้วยแฮะ ตามมาตามมาตามมาลงไปข้างล่างไต่บันไดแป๊บปึ๊บ นี่เราใจกล้าขนาดนี้เลยงั้นเหรอนี่ ที่นี่คือที่ไหนกันนะ เอาละตามมาเร็วเข้าเจออะไรข้างหน้านะฮะ ตรวจสอบสักหน่อย มันคืออะไรกันนะ ลงมาข้างล่างสิ นี่ดึงได้ด้วยเหรอ ดึงสิดึงวืด เอาพังอ๋อเปิดประตู โอเค เหมือนว่าประตูจะเปิดแล้ว ข้าคือนักวิจัยสินะ เอาละตามมาทุกคนนี่ก็ช้าเหลือเกินเนี่ยประตูนี้เข้าได้ไหมเนี่ยฮะเหมือนจะเข้าไม่ได้ลงไปข้างล่างกัน ตรงนี้ ก็เข้าไม่ได้ เฮ้ย ตรวจสอบกำแพงได้ดิ มันคืออะไรกันนะ เอาละตรวจสอบให้เรียบร้อยวาง C4 ได้เลยเตรียมพร้อม เอาละนี่ ถ่ายรูปด้วยเหรอ ตรวจสอบตรงนี้นี่คืออะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่มันสปีชีส์อะไรสักอย่างที่มันเหมือนหนอนนี่อะไร แกเอาเชือกอะไรมาน่ะ เฮ้ยตรวจสอบนี่สินี่มันซากอะไรเนี่ยฮะ นี่คือมวลกระดูกที่แห้งและไร้ระเบียบอย่างนั้นอุ้ยโอ้กดระเบิดกดระเบิดเอาล่ะไปกันต่อพักพวกตามข้ามา เหมือนเป็นการเปิดเผยอดีตนะฮะอดีตของตัวเราเนี่ยว่าเฮ้ย เรานั้นคือสิ่งมีชีวิตอะไร และเรามาได้ไงทำไมเราถึงโดนเก็บอยู่ในห้องนั้น อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เอาละด้านบนนี่เปิดเลย เอาสวัสดี กลับมาเจอกันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ สวัสดีสวัสดี save ก่อน เอาล่ะไปกันต่อ ลงไปข้างล่างตรงนี้เหมือนว่ามาแล้วหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ ใช่ตรงนี้เรามาแล้วแต่ตรงนี้เราไม่ได้เปิดนี่ไง และด้านบนเราก็น่าจะไปแล้วใช่ไหม ใช่อุ้ย ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ปะวะ ความจำไม่ค่อยดีซะด้วย น่าจะใช่แหละเป็นทางที่เราเนี่ยลงมาแบบยาวๆไง ใช่ป่าวะใช่แหละใช่ป่าวคุณผู้ชม ทำไมผมไม่เห็นรอยเลือดของเราเลยล่ะ อาจจะคิดมากไปเอง เอาละนี่อะไรเนี่ย เข้าไปในนี้สินะไปเลย โอเค <laughs> ทำไมรู้สึกถึงความชั่วร้ายมากๆเลย มาแล้ว เหมืองยูเรเนียมสินะ เอาล่ะ โอ้ยจะโอ้โหโผล่มาจะหนีไปไหน โอ้ยเอาไปนู่นไปนู่นเอ้ยจะอย่างนี้มานี่มาให้กินซะโดยดีแม่คิดว่าจะหนีรอดหรือยังไงวะเนี่ยฮะ เจอกันขนาดนี้อะนะ ลงไปสิ เอาไงกับมันดีเอาไงกับมันดี วาบอุ้ยอุ้ยหลายตัวหลายตัวฆ่ามันก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงมันยิง ค่อยๆคุยกันสิอย่าใช้ความรุนแรงขอกินนี่หน่อยนึกโอ้โห ลากศพมากินได้ไหมฮึบมานี่แวบ อิ่มอร่อย เกือบไปแล้วนะคุณผู้ชมฮะทำเป็นเล่นไป เราก็น่าจะสามารถโดนโจมตีได้นะเอานี่ก็ทะลุไปได้นี่หว่าจริงๆเราอาจจะสามารถ stealth kill พวกมันได้นะ จริงไหม วิไอ้ศพเหลือดิ อย่าให้เหลือซากเอาล่ะอุ้ยอยากไปทางนู้นจังเลยอะ ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วอะนะต้องไปทางนี้ เอาล่ะเอาล่ะทำลายไฟก่อนทำลายไฟก่อนจะได้มืดๆจะได้มืดๆเดี๋ยวมันรู้ตัวอุ้ยอยากเข้าไปตรงนี้อะ ขึ้นไปก็ไม่ได้ลงไปก็แล้วกัน ตะโกนสิ อยู่ด้านขวาไอ้ด้านซ้ายเจอแล้ว <laughs> เฮ้ยค่อยๆยึดไปยึดไปนะฮะแล้วพื้นที่นี้เนี่ยก็จะกลายเป็นของเราสินะ เหมือนเป็นการแบบ แผ่ขยายปล่อยตัวเองออกไปอ่ะ ดีเว้ย เอาเราไปกันต่อฮะ ไปกันต่อดีกว่า อุ๊ย มันรู้ตัวยัง ไม่หรอกมั้ง เขาบอกว่าเราสามารถตะโกนเพื่อล่อพวกมัน ขู่พวกมัน ให้มันหวาดกลัว ให้มันหนีว่ามันหนีว่า ยิงไปก่อนเลยโดนมาไม่รู้ <laughs> กลัวจงกลัวข้าซะ จงกลัวข้าซะ เอาไงดีคุณผู้ชมฮะลุยเลยไหมไปเลยนี่ไงนี่อุ้ยไม่ได้สู้ไม่ได้สู้บอกเลยยิงดิปืนลั่นดิตกใจใช่ไหมตกใจใช่ไหมหาไม่เจอ โอเคดีพวกนี้ ไม่รู้ตัวหรอกพวกแกน่ะกูลงมาแล้ว เป็นศพอย่างรวดเร็วเอ้ยเหลือขาเหลือขากินด้วยกินด้วย เปิดนี้ลงไปข้าจะลงไปดูมีอะไร อ๋อนี่เราอ้อมได้ ทำไมไม่เห็นเนี่ยต้องหัดช่างสังเกตกว่านี้นะเจ้าปีศาจร้าย เพิ่มความน่าสยองขวัญให้แก่ตัวเองเว้ย เราจะต้องแบบว่ารอบค่าอย่าให้พวกมันรู้ตัว มันจะได้รู้สึกหวาดกลัว แก กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้ว โอ้ยโอ้ยตายตายแบบนี้ตาย ขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ได้ยินเสียง สวัสดีจ้า จะหนีไปไหนล่ะจ้า นี่พี่ไม่พ้นหรอกนะจ้า ตะโกนเรียกสิเฮ้ยเหมือนอยู่ด้านบนซ้ายฮะแต่เรามาขวาแล้วเฮ้ยสวัสดีจ้า อุ้ยตัวขาดครึ่ง แม่จะว่าไปเกมนี้จะติดเหลืองไหมเนี่ยคงไม่หรอกมั้งนะ มันคงไม่น่าหวาดกลัวขนาดนั้นหรอกจริงไหม อุ๊ยอ้าวเจอด้วย save อีกจุดหนึ่ง สองจุดนะเว้ย <laughs> เฮ้ยจะว่าไปผมว่าเราเนี่ยเล่นกันมานานมากแล้วนะจริงไหม ผมว่าปีศาจร้ายเนี่ยควรจะต้องไปพักผ่อนก่อนนะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับใน part แรกนั้นเนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะและอยากให้ปีศาจร้ายเนี่ยได้ออกอาละวาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ Comment กันเข้ามาเยอะๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า